ซาร่าห้าสิบเก้าวิค่ะ บริษัทเธอเอาเรื่องประสิทธิภาพของการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ มาเป็น KPI สำคัญในการเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้น เลื่อนเงินเดือนหรือประเมินพนักงานไหมคะ ไม่รู้บริษัทเธอทำหรือเปล่า แต่ตอนนี้ Big Tech ไอ ที หลายที่ทำแบบนี้นะคะ บางที่เนาะบังคับสอบตลอดเวลา บางที่มีการทดสอบ Phishing ตลอดว่าเธอเผลอคลิกไหมเผลอคลิกปุ๊บเงินเดือนอาจจะลด และที่สำคัญที่สุดค่ะ มีการประกาศ Initiative การรณรงค์ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากกับ Big Tech ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ Microsoft ค่ะ กับ Secure Future Initiative ที่ประกาศเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้ว ค่ะ เป็น initiative เดียวกันกับที่เธอกำลังจะโดนบังคับให้ใช้ เอ็ม เอฟ เอ กันกลางเดือนนี้แหละนะคะ ไม่ว่าจะเข้า Portal เอ็ม สามหกห้า หรือ M Azure ก็ตาม เหมือนอารมณ์ว่าอันเนี้ยใช้ภายในองค์กรก็จริง ก็เพื่อให้สร้างความมั่นใจกับผู้บริผู้รับบริการใช่ไหมคะค่ะ แต่ก็เหมือนกับว่าเราจะผลักดันตรงนี้เพื่อบังคับใช้กับคนใช้บริการด้วย แล้วก็ทั่วโลกเหมือนจะเป็นมาตรฐานใหม่นะคะ ที่ดูดีแล้วก็แบบเข้มงวดกว่า just แค่ zero trust สาม ข้อใช่ไหม zero trust อะไรนะอ่า least privilege เนอะนะคะ assume breach แล้วก็ verify.